สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม A3 นะคะ จะมานำเสนอเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพทางช่องปากและฟันค่ะ
เนื่องจากในปัจจุบันประชาชนส่วนใหญ่ไม่ทราบวิธีการทำความสะอาดช่องปากและฟันที่ถูกต้อง ส่งผลให้มีปัญหาด้านการดูแลสุขภาพช่องปากและฟัน อีกทั้งผู้คนส่วนใหญ่มองการดูแลรักษาสุขภาพช่องปากและฟันเป็นเรื่องไกลตัวมาก และผู้คนมักไม่ค่อยใส่ใจปล่อยปละละเลยจนนำไปสู่โรคต่างๆทางช่องปาก
ดังนั้นพวกเราคณะผู้จัดทำจึงได้จัดทำวิดีโอนี้ขึ้นเพื่อที่จะนำเสนอความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพทางช่องปาก การดูแลเหงือกและฟัน รวมถึงโรคต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเหงือกและฟันค่ะ
วัตถุประสงค์ของการทำโครงการนี้มี 2 ข้อค่ะ ข้อแรกคือเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนทุกเพศทุกวัยมีสุขอนามัยทางช่องปากที่ดี และไปรับการตรวจฟันเป็นประจำ ข้อ 2 คือเพื่อศึกษาและถ่ายทอดความรู้ 6 ประการค่ะ ได้แก่ ความรู้ด้านการดูแลรักษาช่องปากในชีวิตประจำวัน ความรู้เรื่องการใช้ไหมขัดฟันที่ถูกต้อง ความรู้เรื่องวิธีการแปรงฟันที่ถูกต้อง ความรู้เรื่องการเลือกใช้แปรงสีฟันและยาสีฟันที่เหมาะสม ความรู้เรื่องการใช้น้ำยาบ้วนปากที่เหมาะสม และความรู้เรื่องเกี่ยวกับโรคและฟันค่ะ
ดิฉันเชื่อว่าทุกคนนะคะคงจะทราบกันดีอยู่แล้ว ว่าการที่เราแปรงฟันอย่างน้อยวันละ2ครั้ง เป็นผลดีต่อสุขภาพเหงือกและฟันของเราค่ะ แต่จะให้ดียิ่งขึ้นนะคะ เราควรที่จะแปรงฟันหลังอาหารด้วยค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญนะคะ ไม่ใช่จำนวนครั้งในการแปรงค่ะ แต่เป็นประสิทธิภาพในการแปรงฟันค่ะ ทุกวันนี้ทุกคนแปรงฟันกันอย่างถูกต้องหรือเปล่าคะวันนี้เราจะได้เรียนรู้กันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาแนะนำวิธีการเลือกแปรงสีฟันที่ถูกต้องกันค่ะ อย่างแรกนะคะ แปรงต้องมีหน้าตัดตรงค่ะ และขนแปรงอ่อนนุ่มค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าขนแปรงอ่อนนุ่มอาจจะแปรงฟันไม่สะอาดหรือเปล่า เป็นความเชื่อที่ผิดนะคะ ขนแปรงที่อ่อนนุ่มเนี่ยจะทำให้มีประสิทธิภาพในการแปรงฟัน แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อเหงือกและฟันของเรามากกว่าแบบแข็งค่ะ
วิธีที่เราจะสอนแปรงฟันในวันนี้นะคะ เรียกว่า Modified Bass Technique ค่ะ โดยหลักการนะคะก็คือการวางแปรงเอียง 45 องศาเข้าหาเหงือก ขยับเบาๆ ซ้ายขวาค่ะ ก็นับ 1 2 3 4 5 1 1 2 3 4 5 2 1 2 3 4 5 3 ทำไปเรื่อยๆจนครบทุกซี่นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะแปรงด้านเพดานในลักษณะเดียวกันค่ะ ก็คือ เอียงแปรง 45 องศาเข้าหาเหงือก แล้วก็นับ 1 2 3 4 5 1 1 2 3 4 5 2 ทำไปเรื่อยๆจนครบ 4-5 ครั้งค่ะ
ส่วนการใช้ไหมขัดฟันนะคะ เราจะดึงออกมาที่ความยาวประมาณ 1 ฟุตค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะพันด้วยนิ้วกลางทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็เวลาใช้เนี่ยเราจะ control ด้วยนิ้วชี้กับนิ้วโป้งโดยการจับแบบนี้ค่ะ
ค่ะ เราจะใช้นิ้วโป้งนะคะ กับนิ้วชี้นะคะ ขยับไหมเบาๆนะคะ ไปตามซอกเหงือกค่ะ อยากให้กระแทกเหงือกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเจ็บเหงือกแล้วก็เลือดออกได้ค่ะ เราจะวางไหมนะคะ บนซอกเหงือกโอบรอบคอฟันนะคะ 180 องศาค่ะ เพราะว่าจะได้ทำความสะอาดส่วนบริเวณที่โค้งเว้าของคอฟันได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะถูไปถูมาเหมือนถูผ้าเช็ดตัวค่ะ ในกรณีซอกฟันนะคะ 1 ซอกฟันเราจะสามารถทำความสะอาดฟันได้ถึง 2 ซี่ค่ะ เราจะใช้ไหมขัดฟันอย่างนี้นะคะ ทุกๆวันค่ะ
การเลือกใช้ยาสีฟันที่ดีควรมีลักษณะดังนี้ 1. เลือกยาสีฟันที่ได้รับการรับรองประสิทธิภาพและความปลอดภัยจากอย. 2. เลือกยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์เสมอ เพื่อป้องกันฟันผุและทำให้สุขภาพฟันแข็งแรง 3. เลือกยาสีฟันที่เนื้อละเอียดไม่หยาบ หรือมีเม็ดเล็กๆผสมอยู่ เพราะการที่ใช้ยาสีฟันเนื้อหยาบจะทำลายผิวเคลือบฟันซึ่งเป็นสาเหตุของการทำให้เกิดฟันสึก
ในส่วนของฟันผุนะคะ ฟันผุคือฟันที่เกิดเป็นจุดหรือว่ารูโหว่นะคะ เกิดจากหลายสาเหตุ อย่างเช่นแบคทีเรียช่องปาก การดื่มน้ำหวาน น้ำอัดลม การกินขนมขบเคี้ยวเป็นประจำนะคะ อาการของฟันผุนะคะ อาการที่พบได้ก็คือมีการเสียวฟัน การปวดฟันขณะเคี้ยวหรือว่ากินอาหารที่มีรสหวานจัด อาหารร้อนหรืออาหารเย็นนะคะ วิธีการรักษาฟันผุนะคะ คือควรใช้การรักษาที่ขึ้นอยู่กับระดับความรุนแรงของฟันผุค่ะ ได้แก่การทำฟลูออไรด์ การอุดฟัน การครอบฟัน การรักษารากฟัน แล้วก็การถอนฟันค่ะ
ประโยชน์ของการทำคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ทำให้ทุกคนมีสุขภาพช่องปากและฟันที่ดี รู้วิธีการเลือกใช้น้ำยาบ้วนปาก แปรงสีฟัน ยาสีฟันได้อย่างเหมาะสม ได้รับความรู้เกี่ยวกับโรคทางเหงือกและก็ทางฟัน เพื่อสามารถป้องกันโรคและก็ดูแลรักษาโรคได้อย่างถูกต้องและก็ทันท่วงทีค่ะ